ถ้าพูดถึงรถสวยรถใหม่ก็ต้อง Yaris เลยค่ะ ปี สองพันสิบแปด รถวิ่งแค่ สองหมื่น กิโลที่สำคัญเลยงวดแค่ หกพัน เท่านั้นเองค่ะ ทุกคนคะวันนี้เดี๋ยวจีน่าจะพามาทำความรู้จักกับ TOYOTA YARIS กันค่ะ คันนี้บอกเลยว่าสุดๆเลยเพราะว่าเปิดมาเนี่ยเลขไมล์วิ่งแค่ สองหมื่น กิโลเท่านั้นเองค่ะ ฟังไม่ผิดนะคะ นี่แค่ สองหมื่น กิโลเท่านั้นเอง และที่สำคัญเลยนะคะ เรื่องของความเดิมความสวยเนี่ย ถ้าเทียบกับปีนี้บอกเลยว่าสุดเจ๋งไปเลยค่ะ คันนี้รถยนต์ปี สองพันสิบแปด นะคะ TOYOTA YARIS เครื่อง หนึ่งพันสองร้อย ซีซี นะคะ ได้เป็นสีขาวสวยแบบนี้เลยนะคะ ทุกสรีระเดิมๆรอบคันเลยนะคะ ว่าจะเป็นตาไฟสีนะคะ หรือว่าออปชั่นต่างๆเองนะคะ ก็ทำออกมาให้น่าเล่นมากๆนะคะ บริเวณหูกระจกนะคะ มีไฟเลี้ยวก็จะขึ้นอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็มีมือจับเนาะเป็นสีขาวเดิมๆสอดรับกับตัวรถได้ดีนะคะ ข้างหลังเองนะคะ จะมีช่องเก็บสัมภาระหนึ่งจุดนะคะ ซึ่งก็จีน่าว่าเขาทำได้ดีนะ เพราะว่าในส่วนนี้ค่ะก็ยังออกแบบมาแล้วก็สามารถที่จะเก็บของอะไรใด ๆ ได้เซ็นเซอร์หลังมีนะคะ ตัวนี้ใช้งานมาถนอมมากๆ แล้วใครที่ต้องการรถคันนี้นะ งวดเนี่ยบอกเลยว่าสนับสนุนแล้วก็เหมาะกับคนวัยทำงานมากๆเลยค่ะ มา โอเคค่ะ เราก็เริ่มด้วยการกดปุ่ม Push Start แล้วก็เหยียบเบรกกันได้เลยนะคะ ชีวิตง่ายแค่นี้เองจริงคุณไม่จำเป็นจะต้องเอาออกมาจากนอกกางเกงก็ได้นะคะ หรือว่ากระเป๋าแบบเนี้ยเก็บใส่ไว้ได้เลยค่ะ นี่ เดี๋ยววางๆไว้ก่อน โอเคสำหรับคันนี้นะคะ ฟังก์ชันมีประมาณนี้นะคะ วิทยุอยู่ส่วนนี้นะคะ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้ด้วยนะคะ เห็นสัญลักษณ์ไหม แล้วก็มีช่อง เอ ยู เอ็กซ์ ต่อ ยู เอส บี ได้นะคะ แผงแอร์อยู่ตรงนี้นะคะแต่ลงมานิดนึงจะเป็นแผงแอร์นี่ กด auto ได้เลยนะคะ หรือว่าจะปรับ เอ ซี ปรับเอ่อใดๆได้หมดเลยนะคะ ตรงนี้นะคะ สามารถที่จะแยกนี้ไว้ให้อยู่แล้วนะคะ ลงมาอีกหน่อยนึงก็จะเจอในส่วนของเกียร์ เป็นเกียร์เดิมๆนะคะ แบบนี้เลยไม่มีร่องรอยใด ๆนะคะ สวยมากนะคะ คันเบรกอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็เบาะจะเป็นเบาะผ้านะคะ ที่เป็นเบาะผ้าลายเฉพาะของ Yaris แบบนี้เลยนะคะพวงมาลัยเป็นระบบ multifunction นะคะ มีฟังก์ชันในการควบคุมเสียงเพลง ควบคุมเวลาเรารับสายวางสายได้ด้วยนะคะ และที่สำคัญห้ามลืมห้ามลืมเลงเลขไมล์เลขไมล์สองหมื่นจริงๆ สองหมื่นกิโล เรียกได้ว่ารถใหม่จริงๆค่ะ ถ้าคุณอยากได้รถใหม่นะคะนี่จีน่าว่าโอ้ค่อนข้างจะตอบโจทย์เลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ถ้าใครที่กำลังหาช่องเปิดฝากระโปรง แล้วก็ช่องเปิดท้ายนะคะ ฝากระโปรงจะอยู่ข้างขาเราตรงนี้นะคะ อยู่ใกล้ๆกับตัวถังฝาถังน้ำมัน แต่ว่าถ้าเป็นในส่วนของฝากระโปรงหน้ารถนะคะ ก็จะอยู่ที่เดิมนะคะ อยู่บริเวณนี้นะคะ มารีวิวขณะที่กำลังเปิดรถอยู่นี่แหละค่ะ เดี๋ยวเราพาไปดูนะภายในห้องเครื่องนะคะ เดิมๆเลยนะคะ เรื่องของหัวน็อตนะคะ เดิมๆทุกจุดเลยนะคะ มีจุดแต้ม เอ็น อาร์ คิว ซี จากโรงงานนะคะ เครื่องยนต์อยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย ซีซี ประหยัดน้ำมันแน่นอนค่ะ ดูฉนวนกันความร้อนกูรู้แล้วใหม่จริงๆ พอปิดฝากระโปรงรถลงแล้วนะคะ เสียงเงียบประมาณนึงเลยนะคะ งบอยู่ที่ สามแสน นิดๆเท่านั้นเอง ออกรถเริ่มต้นร้อยเดียวงวดจะอยู่ที่งวดละ หกพัน ค่ะ อันนี้ถ้าเกิดว่าใครที่อยากที่จะงวดดอกเบี้ยลงอีกนะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ สองจุดสี่เก้าเปอร์เซ็นต์ สามารถเลือกผ่อนสั้นยาวได้ตามสะดวกเลยนะคะ ถ้าคุณชอบนะคะ ถูกใจมาได้เลย Yaris ถูกต้องเอาอยู่นะคะ เหมาะมากๆคนเงินเดือน หนึ่งหมื่นสองพัน หนึ่งหมื่นสามพัน ขึ้นไปก็ออกคนเดียวได้ไม่ต้องใช้คนค้ำแล้วค่ะ